สวัสดีครับ แหมมองไม่เห็น มองเนี่ยพระอาทิตย์กำลังจะตกดินครับ แสงก็ใกล้จะหมดแล้วนะ แต่ผมคิดว่ากล้องคงจะชดเชยแสงได้ ดีพอสมควร <laughs> ก็เกือบมืดแล้วครับ ก็วันนี้หยุดวันหนึ่งครับ ก็เลยมีโอกาสได้เข้านาถ่ายโค้งถ่ายคลิปแล้วก็ ทำอย่างอื่นครับ นี่ก็คือยามเย็นยามเย็นที่นาผมเอง นะฮะชาวนา เผาฟางทำนา PM 2.5 ไม่สน เพราะมัวสน PM 2.5 ธกส.ก็ไม่ได้ก็เรียกอะไรล่ะ ไม่ได้ผ่อนดอกเบี้ยให้ แล้วทำยังไงเหมือนเดิมสิครับ เผา แล้วก็ทำนาปัง นี่ครับบอกส่วนผู้ว่าราชการจังหวัดหรือว่าไอ้อะไรนายอำเภอย้ำแล้วย้ำอีก เวลาประชุมหมู่บ้านอย่าเผาห้ามเผาห้ามจุด เพราะจุดแล้วจะเกิดมลภาวะอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นนะ แต่ครับ ก็เหมือนกับ มือถือสาก <laughs> ปากถือศีล ใครจะฟัง ในเมื่อ ไม่ให้ชาวบ้านจุดนะแต่ว่าธกส.ก็ไม่ได้ลดหนี้ลดดอกลดดวงอะไร <laughs> มันเกี่ยวกันนะครับ ไม่เผาแล้วเราจะเอารถเข้ามาลุยได้ลุยนาลุยไร่ได้ยังไง มีการซื้อฟางก็จริงแต่ว่า บางครั้งพื้นที่ต้องเร่งการทำนา เกี่ยววันนี้ วันเกี่ยวเมื่อวานวันนี้ ต้องโดนแดดแล้ววันลืนต้องเผา เพื่ออะไรฮะเพื่อเอา น้ำเข้านา เอาวันนี้ก็สั้นๆนะฮะ นี่ที่ถ่ายให้ดูว่า ชาวนาต้องเร่งรอบเพราะธกส.มันเร่งหนี้ถูกไหมล่ะครับ แล้วจะมาพูดว่าเผาฟงเผาฟางเผาอะไรไม่เผาแล้วจะให้ทำยังไงล่ะครับ นี่ครับนี่ก็คือวิถีชีวิต ที่ไม่ balance กันเลยครับ อันนี้ศีลไม่ลดให้ แล้ว ปีหนึ่งได้ข้าวในนาหนัก อะไรเท่าไหร่30 ไร่ก็20 ตันใช่ไหม เอาดินเนี่ยไปขายปีงวดละ20 ตันแล้วดินที่ไหนมันจะไม่มีปุ๋ยมีอะไรครับ มันก็เหลือแต่ดินธรรมดาเนี่ยเหมือนเราขนดินไปแปรรูปเป็น เมล็ดพันธุ์ข้าวที่มีน้ำหนัก เป็นไปไม่ได้แล้วมาเผาอย่างนี้ก็ไม่เหลือใช่ไหม ครับ ทำนาอย่างนี้ ทำนาแบบ โง่ๆประเทศก็คงจะล่มจม <laughs> แต่ไม่ช้าเจ๊กจีนก็ นั่ง ขัดสมาธิ รอยิ้มอย่างเดียว